Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb.
นี่ครับวันนี้น้องโฟนจะ
มาอะไรอยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้
ชำ
อยู่ที่ชะอำนะครับ นี่นะครับ วิวสวยมากนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะที่น้องโฟนนะครับ ปิดเทอมนะก็เลยพามาเขาเรียกอะไร relax นะพามาผ่อนคลาย
คณิตสอบได้ที่หนึ่ง
เฮ้ย
ในชั้นน่ะ
ไม่หรอกนะครับ ก็พาน้องโฟนนะมาเที่ยวนะครับผมนะครับ ที่ชะอำนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะครับ
วันนี้มีอ่างด้วย
มีอ่างนะเดี๋ยวเรา
เอาวัดบอมมาด้วย
โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะเราจะมาอัปเดตชะอำกันนะครับผมนะครับ จากที่ ผ่านไป1ปีนะครับ ปีนี้นะที่ผ่านมาเนี่ยที่เรามาครั้งนี้นะครับ ก็คือเห็นรีสอร์ทใหม่ๆขึ้นมาเต็มเลยนะ แล้วก็ สวยๆเยอะแยะเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ชายหาดเนี่ยสะอาดสะอ้านมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะทีเดียวนะ เดี๋ยวเราจะไป ชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะเขามีการแบบ บูรณะตัดต้นไม้อะไรใหม่เลยนะริมหาดนะครับ
วันนี้เอาเครื่องบินติดมาเล่นด้วย
วันนี้น้องโฟนมีเครื่องบินมาด้วย ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่นะโรงแรม Asia Cha-Am นะครับ
เอเชียชะอำ
ซึ่งเป็นโรงแรมที่น้องโฟน
มีอ่าง
มาพักประจำนะครับ ห้องที่ผมอยู่จะเป็นห้
มีอ่าง บิ๊ก
องอะไรนะ ห้อง sea view อ่ะนะครับเนี่ยก็จะเห็นพอเรามองไปข้างนอกเราก็จะเห็น ข้างนอกหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีสระน้ำด้วยโรงแรมก็จะมีสระน้ำอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะเดินลงไปก็ทะเลนะครับผมนะครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องนะนี่นะครับ ก็จะมีทีวีมีอะไรให้ครบเลยอันนี้เป็นบาสบอมนะ
อันนี้เอามาเอง
ที่น้องโฟนเตรียมจะมาเล่นในอ่างนะครับผมนะครับ นี่ครับห้องนี้จะเป็นห้องเตียงเดี่ยวนะนี่ครับห้องเตียงเดี่ยวนะครับใหญ่เลยนะ ห้องน้ำก็นี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะ มีสบู่อะไรให้ครบเลยนะนี่นะครับบาสบอมนะ ที่น้องโฟนอยากมาเล่นนะครับนี่
ซื้อมา2 ปีแล้วยังไม่ได้แกะเลย เพราะไม่มีอ่ะ
มาหลายรอบเราไม่ได้มีอ่างมาเล่นไง นะครับนี่นะครับห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้น่าเข้านะครับสะอาดสะอ้านนะที่นี่นะครับมาพักประจำเนาะนะครับนี่ มีตู้เสื้อผ้าให้มีตู้เซฟนะแล้วก็มีตู้เย็นนะครับ กาน้ำร้อนอะไรก็มีให้ครบนะครับนี่นะแก้วน้ำกาแฟนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิวในห้องนะครับสวยทีเดียว นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนประมาณ4 โมงนะเนี่ยนะครับพยากรณ์อากาศเมื่อวานบอกวันนี้มีฝน 90% นะครับก็ยังไม่ตกนะถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนชั้น 14 นะของโรงแรมเอเชียนะครับ Asia Cha-Am เนาะ ดูวิวสวยไหมเห็นเส้นขอบฟ้าด้วยนะครับนี่ สวยไปเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็แต่งตัวกันพร้อมเรียบร้อยแล้วนะกับน้องโฟนะครับนี่นะเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำทะเลกันนะครับนี่นะตอนนี้ก็ไม่มีแดดนะครับช่วงนี้อากาศก็ครึ้มๆนะแต่ก็
เรือฉีกด้วย แต่ว่าซีรีบอกว่าฝนจะตก 80% แต่ไม่เชื่อหรอกเพราะเขาก่อนน่ะแต่เขาก่อนน่ะเรามา
เย็นๆซีรีบอกอยู่แต่ว่าเรามาไม่ตก
99%
อ๋อเข้าก่อนเยอะกว่านะครับก็ถ้าไม่ตกก็ถือว่าโชคดีนะครับก็เดี๋ยวเราจะลงไปที่ชายหาดกันนะครับผม ครับเดี๋ยวเราเดินลงไปที่ชายหาดกันนะครับผมนะครับ ห้องที่เราพักนะอยู่ บริเวณชั้น 14 นะครับซึ่งถ้าเรามองไปจากข้างหลังเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเป็นเขานะ นี่เป็นเขาเลยข้างหลังติดเขานะครับข้างหน้าติดทะเลนะครับผมนะครับโอเคปะลงกันครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นล็อบบี้โรงแรมนะเหมือนเดิมนะครับสะอาดสะอ้านเหมือนเดิม ครับเดี๋ยวน้องโฟนบอกว่าจะไปไหนก่อนนะ
แต่ว่ายน้ำ
ไปสระว่ายน้ำนะเดี๋ยวเราจะไปสระว่ายน้ำประจำที่เราเคยมาเล่นอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะครับนู่นนะ ข้างหน้าโรงแรมนะครับจะมีสระว่ายน้ำให้เราเล่นด้วยนะเนี่ยครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปข้างหน้านะคุณแม่บอกว่าถ้าเป็นตึกเขาเรียกตึกอะไรพูลวิลล่า ใช่ป่ะพูลวิลล่าป่ะ
ใช่
พูลวิลล่าจริงด้วยเนี่ยมันจะมีคล้ายๆสระว่ายน้ำนะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราให้ดู
แล้วเราดำน้ำจากตรงนี้ไปลง
อ๋อคือเราพักห้องนี้มันก็ติดสระว่ายน้ำเนี่ยครับ
ที่วันนั้นพาแม่มา
สระส่วนตัว
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
ครับนี่สระว่ายน้ำนะครับสวยเลยนะแกเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าหาดแล้วนะเห็นไหมครับ ห้องที่เราอยู่จะอยู่ข้างบนนู้นนะชั้น 14 นะครับนู่นนะ บนตึกนู้นนะครับ
โอ้ยดีดีตรงนี้ดีดี
นะตรงนี้ร่มตรงนี้ร่มนะครับ
ลงมาแล้วนะไม่ใส่ได้เลยนะ
ลงไปเลย ระวังลื่นระวังลื่น อันนี้ผมเดินลงมาบริเวณริมสระนะครับนี่นะ นี่นะครับ คนไม่ค่อยมีนะอันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับผม คนจะไม่ค่อยมี นะครับ อากาศดีนะครับโชคดีที่ฝนไม่ตกนะ
Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
ครับตอนนี้เราเล่นน้ำสระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปทะเลกันนะครับผมนะ นี่นะครับก่อนมาเราก็ได้ดูพยากรณ์อากาศกันแล้วนะคุณแม่บอกว่า
ไม่เห็นตก
80% นะฝนตกนะครับ
แต่ไม่เห็นจะตกสักที
นี่นะ เรามาก็ยังโชคดีนะที่ฝนไม่ตกนะครับนี่นะเรากำลังจะเดินออกไป บริเวณชายหาดนะครับ
เชื่อวันนี้ก็ไม่ได้มา
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะ
To a day when we weren't alone.
อ้าวลงได้
Take me back to an age when the world
นี่นะ
เขาปิดไว้เขาปิดไว้
felt small. Way back before we blew it all.
นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณริมชายหาดนะ ก็สะอาดสะอ้านมากนะครับชายหาดแล้วก็มันส่วนตัวนะแบบว่ามัน ร่มรื่นนะครับเนี่ย มาปีนี้สวยเลยทะเลนะครับ
Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be
ครับก็บรรยากาศดีมากๆนะครับ ช่วงที่ผมมาตอนนี้นะแบบ หาดทรายแบบสวยมากนะครับแล้วก็น้ำลงอ่ะ นะครับเห็นไหมน้ำลงเลยนะครับ ชายหาดสะอาดแล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นเยอะนะครับผมครับคนไม่ค่อยเยอะด้วยนะนี่
Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we
น้ำ ทะเล มันลดไป เยอะมาก
เนาะน้ำลงเนาะ
weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
ใช่ มันเป็นพื้นที่อ่ะ
Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got
นี่นะครับตอนนี้ที่เรามาเนี่ยพื้นเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยเหมือนกับเป็นกลมๆเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหม นะครับ เหมือนกับเป็นปูอ่ะเขาทำไว้หรือเปล่านะแต่เนี่ยคือไม่รู้ว่าทำไว้เพราะอะไรเดี๋ยวลองให้คุณแม่ปาดให้ดูนะ เนี่ยพอมือปาดจะเรียบไปเลยนะครับเห็นไหม
เป็นพื้นทรายเลยแล้วเนี่ยก็เป็นลูกกลมๆอ่ะ
ครับ มันจะเป็นลูกกลมๆหมดเลยนะถ้าแบบ
น่ารัก
พี่ๆท่านไหนแบบเข้ามาชมคลิปนี้แล้วรู้ว่าอันนี้คืออะไรนะเนี่ยอย่างเงี้ย คือมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับในคลิปนี้นะอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะ
เพิ่งเดาว่ามันกุยทรายกินเปลือกหอยป่ะไม่รู้เดา
เหรอ ให้ผมเดานะผมเดาว่าเป็นฟองอากาศที่มันขุดขึ้นมา จากตัวทรายแล้วมันกลายเป็นกลมๆไม่รู้ใช่ป่ะนะ
เธอลองดูดิมันขึ้นมาจากรูแล้วมันก็ปั้นเว้ย
เหรอปั้นด้วยเหรอ
เออมันปั้นนะ
อันนั้นมันทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้วะ
มันขึ้นมาจากรูแล้วก็อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
นี่มีตัวเล็กอยู่ นี่เห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้เล็กมาก
เล็กจิ๋วเลยอะ หรือว่ามันเป็นไข่ปูอะเพิ่ง ไข่ปะ มันเต็มชายหาดเลยนะครับเต็มไปเลยอะ
เนี่ยพอป่าคืนก็เรียบ
ตอนนี้นะเราก็ขึ้นจากทะเลมาแล้วนะแล้วก็มาเล่นที่สระอีกรอบนะครับนี่นะ มาเล่นที่สระอีกรอบนึงนี่ครับ เพราะว่าคุณแม่ ไม่ได้ลงแล้วไปนั่งริมทะเลนะครับสงสารนะก็เลย <laughs> ขึ้นมาดีกว่านะครับผมนะครับนี่เดี๋ยวเรามาเล่นในนี้ต่อนะครับผม ครับตอนนี้นะครับเราก็ ลงไปเล่นน้ำที่สระนะแล้วก็ไปเล่นทะเลแล้วก็กลับมาเล่นสระนะครับแล้วก็กลับมาที่ห้องนะครับน้องโฟนก็จะไปเล่นน้ำในอ่างอีกนะครับนี่นะเตรียมอะไรมาไหนดูสิ เตรียมนี่นะ เป็นบาสบอมนะครับลูกกลมๆนะเดี๋ยวตอนนี้คุณแม่กำลังลองน้ำอยู่นะ
อันนี้ยังไม่ได้แกะนะอันนี้ส่วนเฉย
เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนที่เราโยนบาสบอมลงไปนะ <laughs> จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดู
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมีของเล่นขึ้นมาแล้วไม่รู้2 ปีนะ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะเดี๋ยวเรารอให้น้ำเต็มอ่างก่อนนะนี่นะครับก็เดี๋ยวเราลองน้ำเสร็จแล้วอันนี้เป็นบาสบอมนะ
เอาละนะ
น้องคนโยนไปเลยบุ้งเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งดีดูก่อนเฮ้ยมันเป็นฟองแล้วเดี๋ยวดูก่อนมันจะเป็นยังไงต่อ ดูดิมันจะเป็นไงต่อ
ลองจับ
นี่นะครับมันกำลังฟูนะมันกำลังเป็นบอมนะครับ นี่นะ ไหนลองใส่ไปดิลูกจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ นี่ครับสรุปว่าบาสบอมมันไม่มีฟองเลยนะเนี่ย <laughs> มันบาสบอมอะไรเนี่ยฮะ
มัน
เราต้องไปซื้อของไอ้นี่เปล่า
นี่นะครับตอนนี้น้องโฟนกำลังแช่นะมันเหมือนสบู่แหละนะครับ นะ
ไม่มีอะไรเลยคุณแล้วก็ไม่มีฟองด้วย
มาเล่นน้ำในอ่างต่อนะครับหลังจากเราลงไปเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วนะครับน้องโฟนไปเล่นน้ำเสร็จแล้วกลับมาแต่งตัวนะคุณแม่ก็ได้ซื้อกับข้าวนะข้างหน้าโรงแรมเนี่ยแหละครับแล้วก็กลับมานั่งทานนะ แล้วเราก็พักผ่อนนะครับผมนอนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้เราตื่นเช้ามาอีกวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปที่ ห้องอาหารกันนะครับไปดูซิว่าวันนี้เราจะมีอะไรให้เราทานกันบ้างนะ ห้องอาหารนะครับก็เปิดแต่เช้าเลยนะครับผมแต่ที่ผม มาถึงเนี่ยประมาณ 8:30 นนะครับเนี่ยนะครับคนก็เต็มเลยนะ แล้วก็อาหารเนี่ย จะบอกว่ามาทุกครั้งนะครับไม่เคยผิดหวังกับอาหารเช้าเลยนะครับคือแบบอาหารเขาค่อนข้างที่จะครบครันมากๆเนี่ยครับเต็มเลยแล้วก็แบบน่าทานมากๆนะครับผมนะครับ ในแต่ละครั้งที่ผมมาเนี่ยอาหารเขาก็จะสลับผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับคือมาเนี่ยไม่ค่อยซ้ำกันนะครับถ้ามาช่วงเจก็มีอาหารเจด้วยนะครับเนี่ยก็จะมีสำหรับเด็กๆเนี่ยก็มีข้าวมีข้าวผัดนะครับมีข้าวต้มมีไข่ดาวมีเยอะมากนะครับผมแล้วก็จะมีอาหารตามเทศกาลต่างๆนะครับผมตามวันที่เราไปนะครับในช่วงนั้นนะครับนี่ก็จะมีในส่วนของขนมปังแยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะแยะเลยนะครับผมน่าทานมากๆเลยครับก็จะมีขนมปังมีครัวซองนะครับเนี่ยครับมีขนมปังปิ้งมีไข่ดาวอะไรนะครับผมก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบเลยนะนี่ครับทำกันสดๆเลยนะครับผม ผมมาทุกครั้งก็จะเป็นแบบแนวๆนี้เลยนะคือแบบมาแบบไม่ผิดหวังเลยนะครับอาหารเขาดีมากนะครับที่นี่นะครับ เนี่ยนะครับส่วนน้ำก็จะมีเยอะเลยนะครับมีน้ำเปล่าน้ำส้มน้ำกระเจี๊ยบนะครับมีแล้วก็มีนมสดนะมีโกโก้ครันช์ด้วยนะเนี่ยเด็กๆชอบนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของเมนูผลไม้รวมนะครับก็อันนี้ก็สลับผลัดเปลี่ยนตามฤดูกาลนะครับนี่นะ ถัดไปอีกนิดนึงนะครับที่เราเหลือบไปเห็นด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสลัดบาร์นะครับเนี่ยครับ เพียบเลยครับผักสดๆนะครับผมทานแบบคืออร่อยมากนะครับอันนี้ต้องแบบยอมจริงๆนะครับอาหารเช้าของที่นี่นะ เนี่ยครับมีข้าวต้มนะข้าวต้มไก่ข้าวต้มหมูก็ครบเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่ว่า ใครจะเลือกทานเอาตามใจเลยครับคือบอกว่าอาหารที่ให้มานี่เยอะมากนะครับแต่เราเลือกทานไม่หมดนะครับส่วนห้องรับรองนะครับก็ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นห้องรับรองหลักนะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวนะครับด้านข้างเขายังมีเป็นห้องรับรองเสริมนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องอาหารแล้วนะครับแล้วก็ตักอาหารนะครับเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาทานกันนะนี่นะ เต็มโต๊ะเลยนะครับ นี่มีหลายอย่างเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในส่วนของห้องอาหารนะครับห้องอาหารเนี่ยครับเขาก็จะมีส่วนรับรองหลักๆก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยตรงบริเวณที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีส่วนเสริมก็คือถ้าคนเยอะๆเนี่ยนะครับจะมีห้องข้างในตรงนู้นนะครับ นะห้องกว้างอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับเอาแค่นี้ครับอันนี้ครับนี่
อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งโซนครับถ้าลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าเยอะใช่ครับเราก็จะเปิดห้องนี้แล้วก็ห้องนู้นด้วย
เยอะใช่ไหม อ่าฮะแต่ว่าอาหารก็จะเพิ่มตาม
อาหารก็จะมี
จำนวนลูกค้าใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ แล้วก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะที่เป็นรับรองลูกค้านะครับ
ใช่
นี่ครับ คนเยอะเลยนะครับถ้ามีคนเยอะๆมาก็รองรับได้สบายเลยเนาะ นี่ครับ โอเคขอบคุณมากนะครับคุณพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับขอบคุณครับนี่นะครับ ก็มาไม่ต้องกลัวนะห้องอาหารเพียบนะครับ คนมีที่นั่งมีอะไรคนเยอะนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินชายทะเลกันต่อนะครับ
เป็นกองทรายค่ะ
เมื่อกี้ที่เพิ่งกินข้าวเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวว่ามาถึงจะไม่ได้เล่นทราย
<laughs> เมื่อวานล่อไป 4-5 ชั่วโมง <laughs> เนี่ยครับตรงนี้ ครับ
มาเมื่อไหร่คะ
ชอบเฮ้ยมีแมงกะพรุนด้วย มีแมงกะพรุนด้วย เฮ้ย เวลามีพายุนะครับเวลา มีคลื่นแรงๆนะแมงกะพรุนก็จะขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะ อากาศดีนะครับ
Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless.
เราจะ เห็นเส้นขอบ ฟ้าเลยนะสวย มากๆนะครับนี่นะ
Take me back to a place where I felt at home. Take me
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าของชะอำนะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเดือนตุลานะครับพอดีน้องเนี่ยสอบเสร็จแล้วก็ปิดเทอมพอดีเลยนะครับก็เลยพาน้องมารีแลกซ์ที่ทะเล1คืนนะครับนี่นะ ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะก็ แนะนำว่าถ้าที่พี่ท่านไหนที่กำลังลังเลแบบ กำลังจะมาชะอำนะช่วงนี้ ชายหาดสวยมากนะครับแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านร่มรื่นนะครับก็มาเที่ยวกันได้เลยนะครับนี่นะบรรยากาศ ไม่ค่อยมีแมงกะพรุนนะเมื่อวานก็ไม่มีเลยนะเมื่อวานไม่เห็นแมงกะพรุนเนาะ
เมื่อวานมี
มีปะ
เยอะ
เมื่อวานเยอะเลยเหรอ เมื่อวานปะไม่เห็นเลย
เมื่อวานเยอะหนูเดินผ่านมี2 3 ตัว5 ตัวแล้วจ้ะ
นี่ครับมันจะเป็นใสๆครับแมงกะพรุน
แมงกะพรุนไฟนะ
แมงกะพรุน
มันน่าจะเคย
Felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on.
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอน9 โมงนะนี่ นะครับบริเวณ ข้างหน้าโรงแรมนะนี่ครับ ร่มรื่นเห็นไหม บรรยากาศดีมากนะช่วงนี้นะน่ามาเที่ยวนะครับผมน่าแบบพาเด็กๆมาพักผ่อนนะครับ ครับสำหรับทริปนี้นะครับก็เป็นทริปที่พาน้องโฟนนะ มาเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลนะครับ หลังจากที่น้องเนี่ยสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยพามาพักผ่อนที่ชะอำนะครับ นี่เห็นไหมนะครับวิวดีมากเลยนะ นะครับนี่นะ
คนเยอะมาก
นะ ตอนเช้านี่นะครับ ก็ทริปนี้นะครับเป็นทริปที่เรามากัน 2 วัน 1 คืนนะครับ ผมมาพักอยู่ที่โรงแรม Asia Cha-Am เนี่ยนะครับผมนะครับก็ มีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นเยอะแยะเลยนะ โดยเฉพาะ กิจกรรมทางน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือว่าจะเป็นสระว่ายน้ำอะไรก็ น้องก็ได้เล่นได้เต็มที่เลยนะแล้วก็ของกินที่นี่ก็เยอะแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ
อ่าง
ซึ่งน้องโฟนเนี่ยเป็นคน เลือกนะที่จะมาพักที่นี่เลยนะครับผมนะครับ ก็สำหรับทริปนี้ก็เอามาอัปเดตให้ชมกันนะครับว่า ชายหาดชะอำนะปัจจุบันตอนนี้นะ มีบรรยากาศเป็นยังไงนะครับเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนที่กำลังตัดสินใจจะมาอยู่นะก็แนะนำมาเลยนะครับ ช่วงนี้อากาศดีแล้วก็ร่มรื่นแบบ สวยมากนะครับ ทะเลสวยเลยเนาะนะสวยไหมสวยเนาะ
หินบาดเขา
นะครับ หินบ้านเท้าหอยบาดนะไม่ได้ใส่รองเท้านะครับผมนะครับ แต่ลงไปในทะเลก็ทรายก็นุ่มนะไม่ค่อยมีเศษอะไร แล้วก็ชายหาดสะอาดสะอ้านกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับผม
แต่ว่าแมงกะพรุนเยอะมาก
ใช่ไหมตอนเช้าเหรอ
ใช่
ตอนเช้าใช่ไหม
ตอนเที่ยงก็เยอะเดี๋ยวเยอะกว่านี้
ตอนเที่ยงเยอะป้าไม่เห็นเลย หนูไปเห็นที่ไหน
ปลาไม่ได้เดินผ่านไงหนูมองทุกรอบเห็นทุกรอบ
เหรอ เพราะว่าเมื่อวานผมเดินผ่านก็ไม่ค่อยเห็น
แต่คราวก่อนมาเจอต้นตะบองเพชรใต้น้ำเลย
นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็วันนี้ทริปนี้พิเศษสุดก็คือเรามาเจอ FC ของน้องโฟนด้วยนะครับ ก็พี่ๆท่านไหนที่ เคยเห็นน้องโฟนหรือว่าเข้ามาชมคลิปต่างๆของน้องโฟนนะครับ ถ้าเจอที่ไหนก็ทักทายกันได้นะครับผมนะครับไม่ต้องกลัวนะเข้ามาทักทายได้เลยนะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนเลยนะครับผมนะครับ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊ากับน้องโฟนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝาก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ bye bye ไปแล้วนี่นะครับ สวยมากเลยทะเลเนาะ ทะเลสวยมากเลยนะครับ
Way back before we blew it all.